สวัสดีค่ะ พบกับป้าเดือนอีกแล้วนะคะป้าเดือนคนเก่าคนเดิมเองนะคะ ขอบคุณทุกๆ เอฟ ซี เนาะที่มาเป็นกำลังใจให้กับช่อง Paduern Channel นะคะ ขอบคุณพี่น้องสู้ผู้สู้คนนะคะ พี่น้องจ๋า มีพระองค์หนึ่งนะคะ บวชเรียนมาก็หลายพรรษาแล้วจนกระทั่งได้เป็นพระไปอยู่ในต่างแดนไปเผยแพร่ศาสนาในต่างแดน แต่ทำไมทั้งที่บวชเรียนมาก็หลายพรรษา อยู่มาก็จนอายุป่านนี้แล้ว แต่กลับไม่มีความคิดไม่มีความสำนึกรักชาติบ้านเกิดรักบ้านเมืองของตัวเอง กลับไปมีใจให้กับศัตรู ยุแยงให้ศัตรูนั้นมาทำร้ายบ้านเมืองของตัวเอง มาบุกยิงบ้านเมืองของตัวเองให้แหลกสลาย นี่หรือคนที่มือถือสากปากถือศีลนะคะ พูดทั้งที่ตัวเองยังเป็นพระอยู่ แล้วก็ไลฟ์สดด้วยด่าให้กับชาวสุรินทร์บอกให้เขมรเอาปืนมายิงชาวสุรินทร์ให้ตายไปหมดเลย เขาไม่ชอบชาวสุรินทร์แล้วเขาเองไม่ได้เป็น คนชาวสุรินทร์แล้วก็เป็นคนที่บุรีรัมย์หรือคิดดูให้ดีนะคะว่าบุรีรัมย์หรือว่าสุรินทร์เราก็คนไทยด้วยกัน เราก็ประเทศเดียวกันทำไมพระองค์นี้ถึงได้ไม่มีใจรักชาติบ้านเกิดของตัวเอง กลับไปเข้าข้างกับศัตรูหมู่มารแล้วให้ศัตรูนั้นมายิงบ้านเมืองของตัวเองทำแบบนี้สมควรที่จะเป็นพระอยู่หรือเปล่า สมควรที่จะยังอยู่ในผ้าเหลืองอีกไหม สมควรที่จะกินข้าวของคนไทยอยู่อีกไหม ไล่ให้ไปกินข้าวเขมรดีกว่าไหมนะคะป้าเดือนมีคลิปมาให้ดูไปดูคลิปกันก่อนนะคะ
อาตมาพูดภาษาเขมรสุรินทร์อาตมาไม่ใช่เผ่าพันธุ์สุรินทร์อาตมาเกลียดไอ้พวกเผ่าพันธุ์สุรินทร์ มีปัญหาตรงปราสาทตาเมืองธมยิงเลย ยิงให้สุรินทร์แตกกระจายให้หมด คนสุรินทร์ตายหมดอาตมาสบายใจอาตมาไม่มีจิตใจให้เผ่าสุรินทร์อาตมาไม่เอาด้วยกับพวกเผ่าสุรินทร์เพราะอาตมาไม่ใช่คนสุรินทร์อาตมาเป็นคนบุรีรัมย์ เอาเอาอย่างนี้ก่อนบุรีรัมย์หรือสุรินทร์คือคนไทยหรือเปล่าใช่คือคนไทยเนาะแต่ทีนี้เนี่ยด้วยความที่หลวงตาสุดมาไลฟ์สดแล้วพูดแบบนี้เนี่ยทัวร์ลงฮะคือลักษณะเหมือนกับว่าไปยุยงให้มีการ ยิงชาวสุรินทร์แบบนี้ได้ยังไงนะฮะคุณผู้ชมลองฟังก่อนครับ
និយាយខ្មែរត្រេនអូយើងមានពូជត្រេនទេយើងស្អប់ណាស់ព្រោះអាពូជត្រេននោះមានបញ្ហាគ្នាក្នុងប្រាសាទតាមឿនធំបាញ់ទៅបាញ់យកតិចត្រេនមកទៅនេះត្រេនងើបអស់យើងសប្បាយចិត្តយើងមកចូលចិត្តចូលនិស័យព្រោះអាពូជត្រេនទេយើងយកផងទេព្រោះអាពូជត្រេននោះងើបអស់ទៅជា យើងមានស្រេនជាណាខំមានរឿងស្រេនមកតែយើងដោះចោលយើងមិនចូលចិត្តផងទេអត់មានចិត្តស្នេហាផងអា
เลยคือการยุ ให้กัมพูชาเนี่ยยิงชาวสุรินทร์เนี่ยมีปัญหาตรงปราสาทตาเมืองธมยิงเลยยิงให้สุรินทร์แตกกระจายให้หมด
เห็นไหมล่ะคะอย่างที่ได้ฟังไปแล้วนั่นเองเราก็ฟังภาษาท้องถิ่นไม่รู้เรื่องนะคะหลายๆคนฟังไม่รู้เรื่องเนาะแต่ทีเนี้ยเราก็ได้แปลออกมากันแล้วนะคะคำแปลก็ออกมาก็คือว่าอาตมาเนี่ยพูดภาษาเขมรสุรินทร์นะคะอาตมาไม่ใช่เผ่าพันธุ์สุรินทร์อาตมาเกลียดเผ่าพันธุ์สุรินทร์ มีปัญหาปราสาทตาเมืองธมยิงยิงเลยยิงให้สุรินทร์แตกซะให้หมดนะคะคนสุรินทร์ตายซะให้หมดอาตมา จะสบายใจนะคะอาตมาไม่มีจิตใจให้กับเผ่าสุรินทร์อาตมาไม่เอาพวกเผ่าสุรินทร์อาตมาไม่ใช่คนสุรินทร์อาตมาเป็นคนที่บุรีรัมย์นะคะอยากถามจังว่าบุรีรัมย์กับสุรินทร์เนี่ยนะคะไม่ใช่ประเทศไทยเราเหรอ ไม่ใช่คนเผ่าเดียวกันเหรอเราพี่น้องพงเผ่าเดียวกันแต่กลับไม่รักกันพระองค์นี้บวชเสียข้าวสุกจริงๆนะคะบวชมาก็นานอายุก็จนป่านนี้แล้วแก่เรียนเรียนมาก็หลายพรรษาเนาะนะคะยังไม่รู้ว่าจะครองผ้าเหลืองยังไงก็สึกไปจะดีกว่าไหมอยู่ไปก็หนักแผ่นดินหนักศาสนานะคะมารศาสนาประเดือนขอพูดอย่างนี้เลยนะคะคนเรานะคะเกิดมาต้องรักพวกพ้องตัวเองต้องรักเลือดเนื้อเชื้อไขของเราเองแต่นี่กลับไปมีใจให้กับศัตรูเห็นศัตรูเป็นหมู่เป็นมิตรนะคะ แล้วเราจะยังเอาพระองค์นี้กันไว้อยู่อีกเหรอในเมื่อพระองค์นี้เขายังไม่รักคนของตัวเองในประเทศของตัวเองแท้ๆเลยนะคะ กับทำให้ประเทศของเราเองเนี่ยเดือดร้อนเพราะว่าปากของเขาเองเนาะมีอะไรก็แบ่งปันไปให้ชาวกัมพูชาแต่ทีเนี้ยของที่แบ่งปันไปนั่นน่ะก็เป็นของคนไทยเราเนาะนะคะตอนนี้พระองค์นี้น่ะนะคะ อยู่ที่ ประเทศอเมริกาอยากจะรู้จังเลยว่าอเมริกาเนี่ยเขาจะต้อนรับขับสู้พระองค์นี้ดูอยู่อีกไหมหลังจากที่เขาไลฟ์สดจบลงนะคะหลายๆคนในบ้านเมืองของเราในเมืองไทยของเรานะคะซึ่งเป็นชาวสุรินทร์หรือในหมู่บ้านนั่นเองเขาก็ตามไปถึงวัดเนาะเขาก็อยากจะไปเอาเรื่องพระองค์นี้ว่าทำไมถึงไลฟ์สดแล้วพูดแบบนี้ให้กับประเทศของตัวเองหรือว่าให้ร้ายกับชาวสุรินทร์ขนาดนั้นแล้วพอดีชาวบ้านไปถึงเนาะแต่ทีเนี้ยพระองค์เนี้ยไม่อยู่ซะแล้วนะคะบินไปอเมริกาแล้วเนาะนะคะไปแถบยุโรปไปเผยแพร่ศาสนาทางยุโรปแต่ประเดือนอยากจะให้มาแถวประเทศที่อยู่นี้จังเลยนะคะจะถลกผ้าเหลืองให้ดูนะคะจะถลกผ้าเหลืองเอาผ้าถุงคลุมหัวให้ดูอ่ะพูดตรงๆเลยนะคะเนี่ยบอกเลยว่าจะทำจริงๆเนาะนะคะพระองค์นี้สมควรเหรอสมควรเป็นพระเหรอสิ้นสุดการเป็นพระตั้งแต่เขาไลฟ์สดจบลงนั่นแล้วเนาะพระอะไร พระทุกองค์ที่เป็นพระธรรมทูตไปเผยแพร่ศาสนาในต่างประเทศต้องมีใจรักชาติรักศาสนาของตัวเองซึ่งเป็นศาสนาพุทธถ้าไม่งั้นจะส่งให้ไปเผยแพร่ศาสนาในต่างแดนทำไมแต่ถ้าอยู่ในต่างแดนต่างประเทศประเทศที่เขาเจริญแล้วประเทศที่เขามีวัฒนธรรมที่ดีกลับไม่ร่ำเรียนให้สูงขึ้นกลับทำให้ปากตัวเองตกต่ำลงขนาดนี้เหยียบย่ำคนไทยกันเองไม่สมควรที่จะเป็นพระนะคะเขาสมควรที่จะถลกผ้าเหลืองออกเลยนะคะพระแบบนี้สิ้นสุดการเป็นพระตั้งแต่เขาไลฟ์สดจบลงแล้วนะคะแบบนี้นะคะบอกตรงๆว่าเสียดายข้าวสุกเสียดาย เงินที่ประชาชนเสียดายเงินที่ญาติโยมส่งเป็นค่าเครื่องบินไปให้นะคะบริจาคให้เป็นค่าเครื่องบินไปเผยแพร่ศาสนาในยุโรปหรือว่าใน ทวีปต่างๆที่พระองค์นี้ไปนะคะบอกตรงๆว่าถ้าใครเห็น พระองค์นี้ไลฟ์สดแล้วพูดแบบนี้นะคะเสียดายเงินนะคะเสียดายเงินจริงๆที่ให้พระองค์นี้ไปนะคะนึกว่าให้ ขอทานก็ไปก็แล้วกันนะคะเอาแบบนี้ดีกว่าเพราะว่าขอทานเขมรนั้นเยอะเหลือเกินเขาอยู่ข้างเขมรเขาก็เลยกลายเป็นขอทานเขมรไปด้วยนะคะพระองค์นี้บอกตรงๆว่าสิ้นศรัทธากับพระองค์นี้เลยเนาะนะคะ ลองคิดดูสิว่าคนเราเนี่ยเชื้อสายเดียวกันเผ่าพันธุ์เดียวกันนะคะเราต้องรักกันถึงแม้ว่า ปัจจุบันนี้นะคะปัจจุบันนี้เรากำลังมีปัญหากันอยู่กับชาวกัมพูชาแล้วปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นเราคนไทยแทนที่จะร่วมมือร่วมใจกันนะคะผลักดันสิ่งที่ไม่ดีให้พ้นไปจากประเทศของเราแต่เขากลับนำศัตรูเข้ามาเขากลับเป็นเพื่อนเป็นพวกพ้องให้กับศัตรูยุแยงให้ศัตรูมาทำร้ายบ้านเมืองของตัวเองถ้าบอกว่าปราสาทตาเมืองธมนั้นมีปัญหาที่จังหวัดสุรินทร์ยิงเลยยิงให้แตกไปเลยอาตมาจะได้สบายใจเอ้าแล้วถ้าเกิดยิงไปเลยเนี่ยยิงให้แตกเลย หลวงตาสบายใจเหรอถ้าหลวงตาสบายใจก็ก็นิมนต์เลยนะคะนิมนต์ให้ไปอยู่เขมรเลยนะคะจะได้สบายใจมากกว่านั้นอีกแล้วจากนี้มานะพระองค์นี้เนี่ยไม่รู้นะคะว่าจะได้กลับประเทศไทยหรือเปล่าถ้ามีปากแบบนี้เนาะมีปากแบบนี้นะคะเขากำลังคอยรับเสด็จพระองค์นี้กลับประเทศไทยกันอยู่นะคะแล้วถ้าเกิดว่าชาวบ้านเมืองของเราเนาะ เห็นพระองค์เนี้ยอยู่ที่ไหนอย่าลืมนะคะอย่าลืมบริจาคนะคะอย่าลืมบริจาคให้เต็มๆด้วยเนาะนะคะกับให้กับพระองค์นี้นะสำหรับปากแบบนี้ไม่สมควรที่จะเป็นพระอีกต่อไปจนกระทั่งชาวบ้านชาวสุรินทร์นะคะเขาได้ทำพิธีตัดญาติขาดมิตรกันนะคะแบบว่าไม่ขอเกี่ยวดองกับพระองค์นี้อีกต่อไปความเป็นพี่น้องความเป็นญาติกันทำพิธีตัดขาดเลยป้าเดือนมีคลิปไปดูเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันก่อนป้าเดือนก็ขอจบคลิปตรงนี้เลยนะคะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ป้าเดือนด้วยนะคะ
คงยืนได้คุยเมียนสายเลือดลงลงกับซุยหรือลงกับเปยยืนคืนกันบางคนเมีย ลูกนี้เป็นเนรคุณแผ่นไร เมียตำรวจทางแม่ เลี้ยงในนามฐานะที่คุยกับบางคนสายเลือดเดียวกัน นมโนตรอสเรนอยู่จังหวัดสุรินทร์ส้มตัดขาดពីลูกกับซุยពីបងពីពូនប៉ុណ្ណេះ ដល់ទៅប៉ុណ្ណេះហើយตัดដាច់ហើយលើបងប្អូនខ្លួនណាខ្លាំងតាមเลย